ไปดูกรณีของเจ้าจำปีนะฮะล่าสุดคุณชายเอี่ยมสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ก็เปิดเผยว่าสายการบินไทยและคูเวตแอร์เวย์ส ได้ประกาศความร่วมมือในการทำการบินร่วมนะครับหรือที่เรียกว่า Code Share Partnership เพื่อขยายเครือข่ายเส้นทางบินนำร่องจำนวน 4 เส้นทาง โดยการบินไทยนั้นจะทำความร่วมมือนะครับในเที่ยวบินร่วมเส้นทางไปกลับ กรุงเทพคูเวตซิตี้ เส้นทางไปกลับคูเวตซิตี้โรมและเส้นทางไปกลับคูเวตซิตี้เอเธน
อือฮึ
ประเทศกรีซ นะโดยจะทำการบินด้วย คูเวตแอร์เวย์ส
อืมคูเวต
codeshare เขาใช้เครื่องเขา
ครับ
นะ
ครับ
สำหรับคูเวตแอร์เวย์สซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติของคูเวตนั้นเนี่ย จะทำการร่วมมือนะฮะเที่ยวบินร่วมเส้นทางไปกลับกรุงเทพกัวลาลัมเปอร์ ที่ทำการบินด้วยสายการบินไทย ทั้งนี้ความร่วมมือนะฮะก็จะมีผลตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปนะ
อืม
ซึ่งก็
ครับ นะฮะก็ถือว่า
คือวันนี้นะ
วันนี้นะเริ่มวันนี้วันแรกก็คือกรุงเทพเอาก่อนเลยกรุงเทพกัวลาลัมเปอร์ ก็หมายถึงว่าการบินไทยเนี่ยก็คือถ้าในแง่ของเส้นทางไปกลับกรุงเทพกัวลาลัมเปอร์ก็คือว่า จากกัวลาลัมเปอร์มากรุงเทพแล้วต่อกรุงเทพด้วยสายการบินคูเวตแอร์ ไปยังที่อื่นๆถูกป่ะฮะ
ก็คือแบ่ง part กัน
อืมครับ
นะถ้ามองโอเคทั้ง routing เลย
อ่าฮะ
อย่างเช่น
ครับ
โรมกัวลาลัมเปอร์
อือฮึ อ่า
sector ที่เป็นโรมคูเวตซิตี้
ครับ อืม
คูเวตซิตี้แบงคอก
อืม
อันนี้ก็จะทำการบินด้วยสายการบินคูเวต
ครับ
และของเราเนี่ยก็คือจะเป็น sector
อือฮึ
แบงคอกไปที่กัวลาลัมเปอร์
อ่าใช่ใช่อ่า
ในมุมกลับก็กัวลาลัมเปอร์มาแบงคอกก็เป็นการบินไทย
ครับ
แบงคอกไปคูเวตซิตี้
อือฮึ
ก็เป็นคูเวตแอร์เวย์ส
อ่า
นะคูเวตซิตี้ไปโรมก็เป็นคูเวตแอร์เวย์ส
อืมอืมอันนี้เป็นลักษณะของ route บินประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ประเด็นตรงนี้ฮะทางการบินไทยเองนะครับก็บอกว่าการร่วมมือกับคูเวตแอร์เวย์ครั้งนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในสายการบินที่เก่าแก่ที่สุดจากกลุ่มประเทศในความร่วมมือของอ่าวอาหรับนะครับนอกจากนี้นะครับก็เป็นทางเลือกสำหรับการเดินทางระหว่างกรุงเทพไปคูเวตซิตี้แล้วนะครับยังสามารถเชื่อมต่อนะครับ เครือข่ายไปยังจุดหมายปลายทางอื่นๆในตะวันออกกลางได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่แอฟริกาเหนือและก็ยุโรปอีกด้วยนะครับซึ่งการบินไทยเนี่ยเชื่อว่าทั้งสองสายการบินจะร่วมกันพัฒนาความร่วมมือในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อยกระดับการเดินทางให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับผู้โดยสารให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ
ก็อย่างที่บอกนะ
ครับ
ความร่วมมือตรงนี้ใช่มันเป็นการขยาย
อืม ครับ
เครือข่ายขยายเส้นทางบินนะฮะไปในภูมิภาคตะวันออกกลางแล้วก็ภูมิภาคยุโรปได้เพิ่มเติมแต่ก็มันก็มีข้อสงสัยนั่นแหละ
ครับ
ว่าเอ๊ะการบินไทยก็ยังมีเครื่องเหลือนะ
อืม
ที่จอดกันอยู่เฉยๆเนี่ย
ครับ ครับ
ทำไมไม่มีการนำมาใช้
อา <chuckles> ครับ
นะฮะ แล้วอย่างเส้นทางกรุงเทพดูไบซึ่งเราก็เคยบิน ด้วยการบินไทยของเราเอง
อือฮึ
นะแต่ก็มีเหตุต้องยกเลิกไปในช่วงโควิดแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
<chuckles>
นะฮะทั้งที่จริงๆแล้วก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางที่ได้รับความนิยมนะ
ใช่ อือฮึ
อาจจะไม่ใช่คนไทย 100% แต่ด้วยประเทศไทยเนี่ยแม้ว่าเราจะไม่ใช่
ครับ
transit hub ที่ใหญ่
อือฮึ
นะแต่ใน Southeast Asia เนี่ย
อือฮึ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเวียดนาม
ครับ
นะฮะลาว
ครับ
มาเลเซียกระทั่งอินโดนีเซียหรือว่าฟิลิปปินส์
อืม
ก็ใช้ประเทศไทยเป็น transit hub ถ้ามาจากฝั่งของยุโรปมาจากฝั่งของตะวันออกกลาง
อืม ครับอือฮึ
นะอย่างที่บอกเคยมีประสบการณ์ เดินทางด้วยการบินไทยในเส้นทางนี้กรุงเทพดูไบดูไบกรุงเทพเนี่ย
อือฮึ
ก็ได้พบเห็นทุกครั้งเนี่ยนะก็จะเป็นคนเวียดนามซะเยอะนะ
อืม
พอออกจากดูไบมาตอนดึก
ครับ
นะถึงกรุงเทพตอนเช้า
อืม
เช้าเนี่ยก็ต่อ flight 8 โมง 9 โมงเข้าเวียดนามได้เลย
ครับ อืมอือๆๆครับ
นะฮะมันก็ดูแล้วน่าจะเป็นเส้นทางที่ทำเงิน
เออ <chuckles> ครับ
นะฮะโอเคแต่งานเนี้ย
อือฮึ
divert ไปนิดหนึ่งก็คือไม่ใช่ดูไบเป็นคูเวตซิตี้
อา
ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคตะวันออกกลางเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
อ่ะโอเคก็คงจะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้นะฮะแต่อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่เพราะว่าดูจาก
อา
ส่วนแบ่งของ codeshare ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เราก็มีแค่ กรุงเทพกัวลาลัมเปอร์
อืมๆ
นะฮะก็เป็น
ครับ
sector สั้นๆ แต่ก็โอเคน่าจะเป็นการเบิกร่องนำทางนะฮะให้มีการขยายความร่วมมือกับทางคูเวตแอร์เวย์ส
ครับ
ได้เพิ่มขึ้นในอนาคต
ครับ
ก็เอาใจช่วยนะการบินไทยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย
อะฮะ
เป็นสายการบินประจำชาติคือในแง่ของ story เรื่องราวหรือประวัติศาสตร์ต่างๆที่ผ่านมา
อา
อันนั้นก็ว่ากันไป
ครับ
มันมีไว้ ให้ศึกษาเล่าเรียน
อะฮะ
นะแต่วันนี้ต้องบอกว่าสภาพของการบินไทยมันแตกต่างจากในอดีตละ
ครับ อือฮึใช่
เพราะการบินไทยไม่ใช่รัฐวิสาหกิจอีกต่อไปฉะนั้นในแง่ของการดำเนินการนะฮะดำเนินกิจการต่างๆมันก็จะมีความคล่องตัวที่เพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะฮะ ในแง่ของกระบวนการหรือว่ามาตรฐาน การตรวจสอบ
ครับ
เกี่ยวกับความโปร่งใสในการดำเนินกิจการตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่การบินไทยต้องดำเนินการนะฮะอย่างเคร่งครัดเพื่อที่จะฟื้นคืนความเชื่อมั่น
อือฮึ อืม
ให้กลับมาให้สมกับการที่เป็นสายการบินแห่งชาติแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจ
ครับ
ของประเทศไทยต้องบอกว่าเป็นสายการบินที่มีคุณูปการ กับประเทศไทยนะ
อืม อา
เพราะเป็น ต้องบอกว่าเป็นยานพาหนะหลัก
อือฮึ
ที่นำพาความมั่งคั่ง
ครับ
เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อืมนำพาความมั่งคั่ง keyword นี้น่าสนใจ
ถูกไหม
ครับ
เพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้
ครับ
ขาหนึ่งเราก็พึ่งพาการส่งออก
อือฮึ
อีกขาหนึ่งเราก็พึ่งพา ชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทย
อา
ถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ครับ
ฉะนั้น ก็คงจะไม่ผิดนักถ้าจะบอกว่าการบินไทยเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เป็นยานพาหนะ หลักที่นำพาเอาความมั่งคั่ง
<chuckles> อืม
เข้ามาในประเทศของเรา
อา
ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา
อา เอาคนที่มีสตุ้งสตังค์ที่จะจับจ่ายมาจับจ่ายในบ้านเรา
แล้วก็แน่นอนการบินไทยเนี่ยเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยในต่างประเทศ
ครับ อืมๆๆครับ
นะฮะ ทั้งสมัยก่อนเนี่ยอาคารสำนักงานนะฮะในเมืองใหญ่ๆ
อือฮึ
โตเกียวลอนดอนฮ่องกง
ครับ
นะฮะคือสำนักงานของการบินไทยเนี่ยจะดูโดดเด่นเป็นสง่า
อืม
แล้วก็โลโก้
อือฮึอา
ที่เขาเรียกกันเจ้าจำปีเนี่ยนะ
อาๆๆ
โลโก้เนี่ยมันก็ ติดตา
ครับ
ตรึงใจ
อือฮึ
คนทั่วโลกคือเห็นแล้วรู้ว่านี่คือประเทศไทย
อาๆๆ
นะแล้วเขาออกไปบินอยู่ทั่วโลกสมัยก่อนเนี่ยมันก็เหมือนกับเอาประเทศไทยไปโฆษณา
ครับ อือฮึ อื
ด้วยในตัว
มๆๆ อาๆนะครับ
นะก็เอาใจช่วยนะฮะอยากจะให้ฟื้นคืนกลับมา
ครับ
ได้อย่างสง่างามอีกครั้งหนึ่ง
ครับ